ล่ดก่อนกำหนดชุดชีวิตดูดวิญญาณสวัสดีค่ะชมผู้เองนะคะแมมแค่ชื่อตอนก็สยองขวัญแล้วอะแต่อยากจะบอกว่าเรื่องจริงน่ากลัวกว่านี้เยอะมากค่ะมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ค่ะชมพู่รู้จักกับผู้หญิงคนนึงเหมือนชมพู่เลยก็คืออะไรสวยแกตลกโปกฮาค่ะอยู่ใกล้ก็มีแต่เสียงหัวเราะแต่งเนื้อแต่งตัวเก่งตอนที่เขาท้องเนี่ยนะชมพู่ก็มีโอกาสได้เจอเขาบ้างแล้วพอหลังคลอดเนี่ยนะก็เลยมีโอกาสไปเยี่ยมเชื่อไหมพอไปเจอแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยทุกคนจากคนที่แบบตลกโปกฮากลายเป็นคนทุกน้อยถามคำตอบคำหน้าก็ดูงหมอง,มอ,งอมทุกด,ดูแบบว่าเปลี่ยนไปนเป็นคนละคนเลยอย่างแล้วพอได้คุยนะก็เลยถึงบังอ้อเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น คือเขาคลอดก่อนกําหนดค่ะแล้วน้องที่คลอดออกมาเนี่ยนะคะน้าหนักตัวน้อยเลยต้องอยู่โรงพยาบาลคอยเช็คอาการแทรกซ้อนอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เลยมีความกังวลมีความแบบโทษตัวเองแล้วก็คิดในแง่ร้ายไปต่างๆนานาก็เลยมีภาวะเครียดค่ะตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าคิดถึงลูกแล้วคนในครอบครัวก็ไม่มีความสุขค่ะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นน่นนี่นั่นโอ้โหเหมือนคนที่แบกโลกทั้งโลกเอาไว้อะค่ะ มีพูดแทนยังเหนื่อยเลยอ่ะดังนั้นการฝากตันตั้งแต่เนินเน่นๆจะดีกับตัวแม่และเด็กที่อยู่ในท้องค่ะเพราะคุณหมอจะมีการคัดกรองความเสี่ยงต่างๆเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะร่วมกันเลี้ยงภาวะคลอดก่อนกําหนดค่ะร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่จะเกิดมาด้วยกันค่ะชุมชนเรียนรู้รวแรงรณรงค์ป้องกันภาวะคลอดก่อนกําหนดเพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว